สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้ำตาลหวานน้อยนะคะ โอ้โห มือนี้กันนะสดจ้าแต่ว่าถ้าจะลิปแล้วก็เฮ็ดผมแบบนี้นะคะ เพราะว่าแม่ๆเขาอยากให้เปิดหน้านะคะ แต่ว่าแม่หนูก็จะมาล้างขวดนมน้องนะคะบ่ได้เฮ็ดแต่มือนี้จ้าเพราะว่าล้างทุกวันนะคะ ล้างขวดนมน้องทุกมื้อค่ะ เพราะว่ายังไงก็ต้องทำทุกวันนะคะ เพราะว่าช่วยพี่แพลวพี่เอพี่บิ๊กนะคะ ล้างแล้วก็หนึ่งแต่ว่าหนูก็สิอันดับแรกหนูก็จะล้างแก้วก่อนนะล้างขวดนมเอ้ยล้างขวดนมก่อน
ลากเลย ลากเลย
มีสี่ขวดนะคะ อาจจะล้างแบบไม่ค่อยถึงวิธีปั่นไหนเพราะว่า หนูก็ล้างตามที่ไอบิ๊กสอนนะคะ ก็แกะอันนี้
ดูแลเพื่อนดูแลดูหน้า
ไม่รู้ว่าแบบว่าเขามันคอมเมนต์ได้ไหมนะคะ เพราะว่าคลิปที่หนูลงไปล่าสุดก็คอมเมนต์มาได้ มันก็แล้วแต่จ้ะมันเป็น
ไป แล้วต้องเดี๋ยวก็แบบว่า
เนาะ
ไปรถตัด ไปรถตัด
อันนี้ก็คือที่ล้างขวดนมของน้องนะคะ แล้วก็ใส่เออ แนวล้างของเด็ก นะคะ แล้วมันก็จะขออย่างสักหน่อย นะคะแล้วก็ล้าง ยังไงก็ล้างทุกวันอยู่แล้วนะคะ
เนื้อที่เอาไป
อุ้ย
เจ้า ที่ได้ดูแลมา
กำลังจะเสียงเพลงฟินแลนด์ ไอบิ๊กคุยกับแม่นกอยู่นะคะ
ด้านหลังก็เลย เพราะว่าที่ทำ
ล้างทุกวันนะคะ แต่บ่เคยจะถ่ายคลิปให้ดูแต่ว่าก็ทำทุกวันนะคะ เพราะว่าไม่ได้เป็นคนที่แบบ อืมเพราะว่าหนูอะเฮ็ดอะก็บ่ได้อิหยังก็คือ การเฮ็ดเพราะว่ามันเป็นมันก็ต้องเฮ็ดอะจ้ะมาอยู่บ้านเพิ่นแล้วก็ มันก็บ่แม่นเรื่องหนักหนาอิหยังอะแค่ล้างขวดนมเนาะ อันนี้ล้างขวดนมเสร็จแล้วนะคะ ก็ โอ้ยเปียกมาตลอด นี่ค่ะ เป็นแนวล้างอันนี้อ่ะจ้ะ เราก็ต้องแกะก่อนนะคะ แกะ
กินไปยัง
เยอะอยู่เสียน ไว้
ห้องน้ำแล้วก็พี่ประตูหรอบอก
แกะ
เปลี่ยนหลาย เปลี่ยนหลายซื้อหรอมันมันเปลี่ยนหลายมือซื้อหรอ
นี่ค่ะแบบนี้ ล้างอย่างนี้นะคะหนูก็ล้างตลอดแบบนี้เพราะว่า
มันเปลี่ยนหลายมือ หลายมือต่อกัน
พ่อพี่สอนว่าให้ล้างแบบนี้ พี่บิ๊กสอนนะคะ กันหนูขวดนมให้น้อง
มันบาปมันลำบากนี่ เมาไปดิ เมาตัวมือมือ
ก็ล้าง ล้างตลอดนะคะ เพราะมัน มันไม่ได้แบบว่าเนี่ยมันเนี่ยอย่างอะเนาะ ทำให้น้องนะคะ
ทำไมทำไมทำไมกับการเสียงเห็นเขาบอก
เดี๋ยวจักหน่อยก็เศร้ากินแล้ว
เห็นเขาแบบว่าทุกคนบอกกันตลอดเวลา
เด็กน้อย
บัวหลัก
ก็จะล้างอันนี้ นี่ก็คือแนวใส่ของหนูเวลาหนูจะใส่ตลอด ล้างจุกนมนะคะ เอิ้นว่าจุกนมหรือว่า ที่ดูดนมแล้วค่ะหรือว่าอะไร จุกนมบ่
มัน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 ใหม่ของมันมันจริง
ว้าย ก็ล้างใหม่นะคะมันตกดิน นี่ค่ะล้างใหม่
ออกแบบว่าเพื่อนอาบน้ำหรือเปล่า
ล้างแล้วก็
ออกแบบไม่เพื่อถึงน้ำหรือเปล่าเพราะมันเขาของน้ำเนาะ
โอเค ล้างแล้วก็นึ่งจ้ะหลายๆคนจะถามว่าล้างเราจะนึ่งทำไมตอนนั้นหนูไลฟ์สดคนก็ถาม แต่ไม่รู้จะเลือกน่าจะนึ่งขาเชื่อจ้ะ
ไม่แพงกัน
อะไรอัดคลิป
น้ำอะไร
แล้วเราก็ นม แบบนี้จ้ะ แล้วก็คือยกอันนี้มาก่อน โอเค นี่ค่ะ เอาไว้ในช่องแบบนี้นะคะ นี่ เขาเรียกว่าช่องแบบว่าที่มันจะพ่นพ่นแบบเอาความร้อนขึ้นมาจังซี้ไหม โอเค นี่จ้ะ เสร็จแล้ว ก็แต่ก็ต้องจัดอันนี้ จัดอย่างนี้ค่ะ นี่นะคะ ตั้งไว้ตึ๊บ นี่ แต่อันนี้มันยังไม่มีคู่ โอเค โอเค ก็อันนี้ก็เอาไว้มองที่เคยหนึ่งแล้ว นะคะ เก็บเลย แล้วก็นึ่งนะคะ กด ยี่สิบนาทีนะคะนี่ ยี่สิบนาที โอเคค่ะ ก็นั่นแหละ คือสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะก็ ล้างขวดนมให้น้องนะคะ ไม่มีอะไรมากะเฮ็ดทุกมื้อเฮ็ดประจำแล้วก็ ล้างถ้วยถ้าเห็นแบบมันมีถ้วยก็ล้างนะคะ ตลอดกินเสร็จก็ล้างตลอดนะคะ แล้วก็ ก่อนนอนก็จะดูตรงอ่างนะคะ ว่ามีอะไรให้ล้างไหมถ้ามีก็ล้างแล้วก็เก็บของที่อยู่ตรงโต๊ะนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ